คนที่ยอมแพ้คือคนที่บ่ได้หยังเลยนะครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ก็สิเป็นงานติดกระจกคือเก่านะครับ ไปรับชมรับฟังนำกันเลยเด้อครับเด้อ
หลานเยียนทำไมถึงล้มซะสภาพนี้เนี่ย พี่ฟาง หนูไม่เป็นอะไรคะ
เรื่อง อันนี้พื้นนี่เนาะ
แม่น
พื้นนี่มั้งเนาะ
แม่น
ให้ลูกหมาตามฉันไปที่ห้องทำงาน
ตัดใส่นี่ ตัดใส่นี่ เร็วๆ
เรียบร้อยดีไหม
โอ้ย คัน ขามันหัก
ทุกอย่างอยู่ในมือผมหมดแล้ว เรื่องนี้อย่างช้าที่สุดพรุ่งนี้มะรืนนี้ก็จบได้ เออ พ่อ พ่อว่าไง ก็ดีนะเมื่อเทียบกับเมื่อก่อน ดีขึ้นเยอะ อย่างน้อยก็ตอนนี้เธอรู้จักใช้กฎหมายและอำนาจเป็นอาวุธเพื่อปกป้องตัวเอง แทนที่จะเอาแต่หมกตัวอยู่ในห้องเป็นคนไร้ค่า หนูไป เธอว่าเจียหลินลูกชายบ้านเราเป็นยังไงบ้าง เจียหมิงเป็นคนดีมากค่ะ ทั้งหล่อทั้งโรแมนติก จิตใจก็ดี
เดี๋ยวเลิกเด้
ที่สำคัญที่สุดคือ เขาไม่มีนิสัยเสียๆ แบบคุณชายคนอื่นๆ มาจัดการเรื่องนี้ ไม่มีปัญหาครับ คุณหยูเฉียนนี่วิสัยทัศน์กว้างไกลจริงๆ นับถือ นับถือ แล้วเรื่องที่พ่อไม่รู้ เชิญที่นั่งในมหาวิทยาลัยผมมันเป็นรองอธิการบดีเลยนะ นึกออกแล้ว คุณคือเจียหมิง ผมว่าพวกท่านที่เป็นผู้บริหารโรงเรียนนี้ก็น่าสนใจดีนะ ผมเรียนที่มหาวิทยาลัยโมทูก็มาปีนึงแล้ว นักเรียนไม่น้อยก็เคยได้ยินเรื่องของผม สุดท้ายแล้ว พวกท่านที่เป็นผู้บริหารหน้าไหนมาสอบสวนผม ในหลินกรุ๊ป กฎของผมก็คือกฎของบริษัท ถ้าการตัดสินใจของผมทำให้เกิดปัญหา ผมจะไม่โทษคุณ เว้นแต่พวกคุณ
เบิ่งสิ เสือ เสือ